안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเรื่องนี้คือสถิติของ BABYMONSTER ก่อนเดบิวต์นั่นเองนะครับ เพราะว่าล่าสุดเลย ศิลปิน YG ที่มียอดคนดูบน YouTube มากที่สุดนะครับ BABYMONSTER นั้นอยู่ในอันดับที่ หก กันเลยกับยอด สี่ร้อยสิบ ล้านนะครับ ซึ่งยอดนี้เนี่ยได้มาตั้งแต่ BABYMONSTER เปิดตัวจนถึงในตอนนี้ และยังไม่ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่ายอดเนี่ยทะลุ สี่ร้อย ล้านไปแล้ว แล้วก็กำลังจะก้าวเข้าสู่หลัก ห้าร้อย ล้านบน YouTube นั่นเอง ซึ่งในค่าย YG เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นค่ายที่มีตัวดึงในด้าน engagement นั่นก็คือรุ่นพี่ Blackpink ที่แบบ engage บน YouTube เนี่ยค่อนข้างดีสุดๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นยอดวิวเอ้ยใดๆเอ้ยก็ตามนะครับ Blackpink เนี่ยครองอันดับที่ หนึ่ง ด้วยยอด สามสิบสอง billion views ตามมาด้วยรุ่นพี่ Big Bang นะครับอยู่ในอันดับที่ สอง เจ็ด billion views รุ่นพี่ Treasure ในอันดับที่ สาม สอง billion view นะครับแล้วก็รุ่นพี่ Winner อยู่ในอันดับที่ สี่ หนึ่ง billion views รุ่นพี่ AKMU นะครับอยู่ในอันดับที่ ห้า กับ เก้าร้อยแปดสิบ million และก็อันดับที่ หก นั่นเอง BABYMONSTER นะครับอยู่ในอันดับที่ หก กับยอด สี่ร้อยสิบ million views หรือว่า สี่ร้อยสิบ ล้านวิวนั่นเองนะครับเป็นน้องใหม่ที่แบบตึงมากๆ engage แรงสุดๆ ถ้าหากเดบิวต์ปุ๊บแล้วก็มีเพลงของตัวเองปล่อยออกมาเนี่ยเชื่อเลยว่ายอดวิวนั้นพุ่งขึ้นกว่านี้แน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นสถิติของ BABYMONSTER ที่จัดขึ้นมาอยู่ในค่ายตึกดำนะครับ รวมศิลปิน YG ที่มีคนดูหรือว่ามียอดวิวสูงสุดบน YouTube นั่นเอง BABYMONSTER คว้าอันดับที่ หก ไปได้แบบยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือในตอนนี้เนี่ย BABYMONSTER นั้นปล่อยออกมา สี่ คนแล้วสำหรับ Test Profile Image นะครับไม่ว่าจะเป็นชิกิต้าโรราอาสะแล้วก็พาริตานั่นเองนะครับสี่สาวซึ่งก็เป็นสาวไทย สอง คน สาวญี่ปุ่น หนึ่ง คน สาวเกาหลี หนึ่ง คน ปล่อยออกมา สี่ คนแล้วทุกคนเนี่ยได้เห็นรูปกันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่านะครับกับ สี่ สาวตัวแทน BABYMONSTER ที่ปล่อยออกมาก่อน ชอบเซตไหนของใครกันมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นชิกิต้าที่มากับความนักเรียนญี่ปุ่นกันเลยล่าสุดในตอนนี้เนี่ยยอดกดไลค์ปาไป หนึ่ง ล้านกับอีก สองแสน กว่าๆแล้วนะครับลงมาตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคม ตามมาด้วยโรร่านั่นเอง member คนที่ สอง นะครับกับความสาวเสื้อไหมพรมสีหวานสีชมพูจ๋าแบบหวานเจี๊ยบเลย ตอนนี้ก็ยอดกดไลค์ปาไป เจ็ดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆแล้วตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับตามมาด้วยอาสะนั่นเองสาวญี่ปุ่นของเราที่เพิ่งลงได้ประมาณ สาม วัน ยอดกดไลค์เนี่ย เก้าแสนสามหมื่น แล้วนะครับแล้วก็พริตาที่มาคนล่าสุดเลยลงมาเมื่อวานนั่นเองนะครับยอดกดไลค์อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน นั่นเอง ใน สี่ คนนี้ สี่ ลุค สี่ สไตล์นะครับทุกคนชอบรูปของใครกันมากที่สุด หรือว่าชอบลุคไหนของใครกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็ไว้มาอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER เพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ อันยอง